ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับ การที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนของพันธุ หรือเรือนแห่งการวางรากฐานชีวิตที่มั่นคงนะครับ เท่ากับว่าจิตใจของชาวราศีสิงห์ฝักใฝ่ในเรื่องของความสำเร็จเป็นหลักนะครับ ชาวราศีสิงห์หลายๆคนอยากจะสร้างรากฐานชีวิตที่ดี อยากจะสร้างทรัพย์สินที่ดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าอยากจะมีรถใหม่ มีบ้านใหม่เกิดขึ้น หรืออยากจะสร้างลงหลักปักฐานชีวิตนะครับ หรือเรียกว่านะครับมีไฟในการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกธันวาคมนะครับแต่นะครับหลังจากสิบหกธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีสิงห์ยกออกจากราศีพิจิกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูนะครับซึ่งเรือนของราศีธนูนี้มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนครองภพเรือนอยู่เท่ากับว่านะครับอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ของชาวราศีสิงห์ไปอยู่ในเรือนของคู่มิตรใหญ่อย่างในเรือนพฤหัสนั่นเองครับทำให้อาทิตย์ของคุณได้อิทธิพลของพฤหัสที่เข้ามาส่งเสริมตัวคุณเป็นอย่างดีครับและนอกจากนั้นครับดาวเจ้าเรือนพฤหัสเองก็ยังคงมาเล็งลัคนาของคุณอีกด้วยทำให้อิทธิพลของดาวพฤหัสส่งเสริมอาทิตย์เป็นอย่างดีครับเรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสของคุณนะครับให้คุณกับชาวราศีสิงห์ถึงความสำเร็จอย่างเต็มพิกัดไปเลยครับฉะนั้นนะครับอิทธิพลของการที่ว่าดาวตนุรักษ์ของคุณอยู่ในภพเรือนของธนูจึงส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนของปุตตะเกณฑ์แห่งการได้เริ่มต้นใหม่ๆชาวราศีสิงห์หลายๆคนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตครับหลายๆคนนะครับอาจจะมีเรื่องราวของการได้สังคมเพื่อนใหม่หรือนะครับมีจุดของการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับโอกาสใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้สูงเลยทีเดียวแล้วครับนอกจากนั้นอิทธิพลการที่ดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ในภพปุตตะปุตตะยังเป็นเรือนแห่งความสนุกปุตตะยังเป็นเรือนแห่งความมีชีวิตชีวาอีกด้วยทำให้นะครับชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้ค่อนข้างจะมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นอย่างเต็มที่มีความสุขอย่างเต็มที่มีจิตใจเบิกบานแจ่มใสอย่างเต็มที่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วล่ะครับสำหรับชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เรียกได้ว่าเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่ดีและก็เกื้อประโยชน์ให้กับชาวราศีสิงห์อย่างเต็มที่ทั้งอิทธิพลของดาวพฤหัสที่เล็งลัคนานะครับขณะที่ดาวเจ้าเรือนตัวเองนะครับก็ไปอยู่ในเรือนของธนูซึ่งเป็นเรือนพฤหัสอีกและแถมในตำแหน่งเป็นเทวีโชคอีกด้วยยังมีความโชคดีอยู่ในตัวอีกด้วยนะครับจึงส่งผลทำให้คุณมีความโชคดีเกิดขึ้นและนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ดาวพุธย้ายเข้ามานะครับมาจากลาภะ อาทิตย์อยู่กับดาวพุธเป็นดาวคู่วิชาการส่งเสริมกันเป็นอย่างดีลาภะช่วยเหลือ support คุณเป็นอย่างดีทำให้คุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวลาภะเข้ามาถึงลัคนาอีกด้วยจึงทำให้นะครับชาวราศีสิงห์มีความสำเร็จในการที่ดาวหลายๆดวงเอื้อประโยชน์ให้กับคุณอย่างเต็มที่ในเดือนธันวาคมนี้เลยทีเดียวครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการงานของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของธนูซึ่งเป็นเรือนของพฤหัสก็จะให้คุณกับคุณอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับซึ่งนะครับดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรอีกด้วย support คุณเป็นอย่างดีสนับสนุนให้ชาวราศีสิงห์มีความสำเร็จด้านการงานของคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับแต่อิทธิพลของการที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับไปอยู่ในเรือนของราศีธนูซึ่งเป็นภพเรือนของปุตตาจะอยู่ถึงเพียงแค่วันที่สามธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีเท่านั้นเพราะหลังจากนั้นศุกร์ของคุณจะยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนของเสาร์ครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเรือนการงานของคุณเข้าไปอยู่ในเรือนของเสาร์เป็นเรือนคู่ศัตรูมีความอึดอัดเกิดขึ้นมีความกดดันเกิดขึ้นแถมเจออิทธิพลของดาวเสาร์เข้ามาเบียดเบียนอีกนะครับเรียกว่าเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของอริทำให้ดาวศุกร์หรือการงานของคุณเข้าไปสู่ในเรือนอริปัญหาต่างๆอาจจะก่อเกิดให้คุณต้องคิดมากหรือนะครับมีเรื่องราวให้คุณต้องแก้ไขเกิดขึ้นหรืออาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นทำให้คุณต้องมีปัญหาจุดสะดุดติดขัดหรืออุปสรรคต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่านะครับอย่างน้อยๆคุณก็ยังมีตัวช่วยอยู่เพราะว่าดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้อย่างน้อยๆเขาก็ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์สำหรับชาวราศีสิงห์อีกด้วยนะครับทำให้นะครับการที่อิทธิพลดาวศุกร์ติดอุดมเกณฑ์มาด้วยยังมีทางรอดอยู่หรือเรียกว่าปัญหาแม้จะเกิดแต่คุณก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับจึงทำให้นะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามธันวาคมก็ตามนะครับแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถจะมีจุดของการคลี่คลายปัญหาและก็แก้ปัญหาลงไปได้เพราะว่าดาวศุกร์ยังติดตำแหน่งที่ดีๆอย่างอุดมเกณฑ์อยู่นั่นเองครับอิทธิพลของดาวเสาร์แม้ว่าจะเข้ามาเบียดเบียนให้คุณต้องกดดันอึดอัดแต่ก็เอาอยู่นะครับทำให้การงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้อุปสรรคเกิดขึ้นไหมมีแน่นอนครับหลังจากวันที่สามแต่ก็สุดท้ายนะครับก็สามารถคลี่คลายและก็แก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับก็คือดาวพุธนะครับก่อนหน้านี้นะครับเรียกว่าดาวพุธของคุณในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่นะครับอยู่ในเรือนของราศีพิจิกทำให้นะครับชาวราศีสิงห์อาจจะมีเรื่องที่ต้องเสียเงินเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านหรือเกี่ยวกับสินทรัพย์หรือว่าครอบครัวของคุณเกิดขึ้นได้นะครับแต่หลังจากวันที่สี่ธันวาคมเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพุธของคุณจะยกออกจากพิจิกเข้าไปสู่ในธนูนะครับซึ่งธนูนี้นะครับเป็นภพเรือนที่ดาวพุธนะครับจะได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาหรือตำแหน่งที่อ่อนแอและอ่อนแรงลงนะครับแต่นะครับการที่ดาวพุธอยู่ในภพเรือนที่เป็นปุตตะอย่างน้อยๆเขาก็ได้ภพเรือนที่ดีเป็นตัวช่วยอยู่นะครับแม้ว่าได้ตำแหน่งที่อ่อนแอก็ตามหรือว่ากำลังของชาวราศีสิงห์ในเรื่องการเงินอาจจะไม่ได้พุ่งทะยานก็ตามแต่ก็ ยังเป็นภพปุตตะคือมีเกณฑ์การได้ช่องทางใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆเกี่ยวกับการสร้างรายได้เกิดขึ้นนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถสร้างเงินหรือรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำให้กับชาวราศีสิงห์ได้ก็ตามแต่มันก็มีจุดที่ดีๆเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงินให้กับชาวราศีสิงห์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้การเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะครับเรียกได้ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้หวือหวาให้ชาวราศีสิงห์ได้ประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีจุดดีๆเกิดขึ้นได้แบบเรื่อยๆแหละครับการเงินค่อนข้างที่จะราบรื่นแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสร้างความสำเร็จในด้านการเงินไปได้แบบเรื่อยๆนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์สำหรับในเดือนนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับเพราะอิทธิพลของการที่ดาวพฤหัสนะครับมาอยู่ในเรือนของคู่ครองของคุณเล็งถึงลัคนานะครับเรียกว่าใครที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่คุณจะได้เจอรักดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะครับใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับบอกได้เลยว่าคุณจะมีโอกาสที่จะสละโสดเกิดขึ้นได้และคนที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดีและก็คนที่คุณชื่นชอบเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับชาวราศีสิงห์เกิดขึ้นได้อย่างมากเลยทีเดียวครับและคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวเพราะอิทธิพลของการที่ดาวพฤหัสมาจากภพเรือนของปุตตาขณะที่ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนของปุตตาในวันที่สิบหกเป็นต้นไปเรียกได้ว่าสิบหกธันวาคมเป็นต้นไปครับสิ่งนะครับในการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์มีโอกาสเลยทีเดียวครับฉะนั้นนะครับบอกได้เลยว่าสำหรับคนโสดลุ้นได้เลยครับหลังจากวันที่สิบหกเป็นต้นไปนั่นเองครับมีจุดดีๆที่จะทำให้คุณได้พบเจอความรักดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้นะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้นั้นก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับความรักราบรื่นเป็นอย่างดีความรักมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีครับก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณมีปัญหากับคู่ครองอยู่ในเดือนนี้คุณก็จะได้รับความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมระหว่างคุณกับคู่นั่นเองครับทำให้ความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้ค่อนข้างเดินไปในทิศทางด้านบวกเป็นอย่างดีเลยครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวราศีสิงห์มีจุดดีๆเกิดขึ้นในหลายๆสิ่งและก็ในหลายๆอย่างเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความรักที่ค่อนข้างที่จะมีจุดของการลงเอยและก็นะครับมีจุดของการลงตัวได้สูงโดยเฉพาะคนโสดอยู่มีลุ้นเลยทีเดียวครับหรือในเรื่องราวของการงานของคุณนะครับที่มีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับให้คุณจะต้องได้ก้าวหน้าเกิดขึ้นการเงินอาจจะมีจุดสะดุดบ้างนะครับมีจุดติดขัดบ้างแต่ก็สามารถที่จะฟันฝ่าปัญหาด้านการเงินไปได้อีกเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนะครับบอกได้เลยว่าในเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ